หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์
เกมไทยเหนือกว่าค่ะรับแรงงานศรีลังกาตัดขาดเขมร สามแสนคนหลุดระบบค่ะฮุนเซนยังปากดีเศรษฐกิจชายแดนวูบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเกมไทยเหนือกว่าค่ะเล็งรับแรงงานศรีลังกาตัดขาดเขมรกว่า สามแสนคนพ้นระบบค่ะฮุนเซนยังปากดีเศรษฐกิจชายแดนวูบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันผลไม้พุ่งสูงค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาค่ะได้โพสต์ข้อความแสดงจุดยืนหลังการลงนามแถลงการสันติภาพไทยกัมพูชาซึ่งจัดขึ้นภายใต้การประสานงานของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนและโดนัลด์ทรัมป์ค่ะประธานาธิบดีสหรัฐค่ะฮุนเซนย้ำว่าตั้งแต่ไทยปิดด่านพรมแดนฝ่ายเดียวค่ะกัมพูชาไม่เคยขอให้ไทยเปิดด่านอีกเลยไทยจะปิดต่อไปร้อยปีหรือห้าร้อยปีก็เป็นเรื่องของไทยค่ะเพราะลูกกุญแจอยู่ในมือไทยค่ะเขากล่าวเพิ่มเติมว่าการปิดด่านไม่ได้ทำให้กัมพูชาเสียหายค่ะแต่กลับเป็นโอกาสให้สินค้าในประเทศเข้ามาแทนที่สินค้าจากไทยและก็ช่วยกระตุ้นการผลิตภายในประเทศให้เติบโตขึ้นค่ะฮุนเซนค่ะยังบอกว่าได้แจ้งต่อพันธมิตรต่างประเทศว่าการที่ไทยปิดด่านไม่เพียงตัดการเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศเท่านั้นแต่ยังกระทบต่อเครือข่ายการเชื่อมโยงของอาเซียนและก็เอเชียค่ะทั้งในเส้นทางไฮเวย์และก็รถไฟค่ะตอนท้ายค่ะฮุนเซนได้ฝากสารถึงทั้งสองฝั่งว่ากัมพูชาค่ะไม่เคยขอไทยเปิดด่านขอให้ประชาชนกัมพูชาอย่าเข้าใจผิดหรือมองว่าผู้นำกัมพูชาต่ำต้อยค่ะส่วนไทยจะเปิดหรือจะปิดด่านก็ถือว่าเป็นเรื่องภายในของไทยเองค่ะขณะที่ทางด้านเพจคัดข่าวค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าเขมรกลับบ้านศรีลังกาเสียบแทนค่ะไทยเร่งเปิดพอร์ตแรงงานใหม่หลังพนมเปญปิดชายแดนเองจนเศรษฐกิจชะงักสงครามชายแดนที่พนมเปญคิดว่าจะกดดันไทยให้เจ็บตัวกลับกลายเป็นว่าตัวเองเจ็บยิ่งกว่าค่ะเพราะว่าหลังเสียงปืนดังกลางปอยเปตแรงงานกัมพูชากว่าเกือบ สองแสน คนเพ่นกลับบ้านภายในไม่กี่สัปดาห์ค่ะส่งผลให้ตลาดแรงงานไทยสะเทือนหนักแต่ที่สะเทือนกว่านั้นก็คือเศรษฐกิจกัมพูชาเองค่ะแรงงานที่กลับไปส่วนใหญ่ไม่มีงานรองรับค่ะเพราะโรงงานในกัมพูชาหยุดผลิตจากปัญหา supply chain และก็ไฟฟ้าดับบ่อยค่ะพอไม่มีรายได้ก็ส่งเงินกลับให้บ้านไม่ได้นะชาวบ้านหลายพื้นที่เริ่มบ่นค่ะกลับมาก็ไม่มีงานทำไมไม่อยู่ฝั่งไทยค่ะภาพนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองของฮุนมาเน็ตค่ะที่เล่นเกมแข็งกับไทยกำลังย้อนสอนเข้าหาประชาชนของตัวเองค่ะโดยฝั่งไทยค่ะแม้ขาดแรงงานช่วงแรกแต่ก็ขยับตัวไวค่ะครม.รีบไฟเขียวแผนหาแรงงานทดแทนจนเมื่อวานนี้ค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าขณะนี้ค่ะกระทรวงแรงงานได้เปิดให้แรงงานมาลงทะเบียนโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเพื่อทดแทนแรงงานที่ขาดหายไปที่เกิดจากเหตุความไม่สงบชายแดนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีการกระจายไปตามกลุ่มประเทศเดิมค่ะไม่รวมเขมรนะคะแล้วก็เพิ่มเติมค่ะจะนำเข้าแรงงานศรีลังกา หนึ่งหมื่น คนค่ะมาร่วมทดแทนแรงงานเขมรที่หายไปพร้อมกับเร่งเจรจากับลาวเวียดนามแล้วก็บังกลาเทศเพิ่มอีกหลายหมื่นตำแหน่งค่ะในขณะที่ศรีลังกาก็มองว่าดีลนี้เป็นโอกาสทองค่ะส่งแรงงานที่ยังตกงานในประเทศมาเก็บเงินไทยส่วนไทยก็ได้แรงงานใหม่มาแทนโดยไม่ต้องง้อพนมเปญอีกต่อไปค่ะเรียกว่ากัมพูชาเดินออกจากโต๊ะเองค่ะไทยก็แค่หาคนใหม่มานั่งแทนค่ะซึ่งผลกระทบต่อพนมเปญก็เริ่มชัดค่ะเมื่อรายได้จากแรงงานต่างแดนซึ่งคิดเป็นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หายวับค่ะขณะที่ตลาดท่องเที่ยวชายแดนก็ซบเซาหนักนะคะนักเศรษฐศาสตร์กัมพูชาก็เริ่มเตือนรัฐบาลแล้วนะคะบอกว่าการเผชิญหน้ากับไทยมีแต่แพ้ทางเศรษฐกิจพูดตรงๆก็คือไทยไม่ได้อยากไล่เขมรออกแต่แรงงานเขมรเป็นฝ่ายเลือกเดินออกจากระบบเองด้วยความกลัวสงครามแล้วก็ตอนนี้เหมือนศรีลังกาเข้ามาแทนที่โอกาสที่พวกเขาจะได้กลับมาก็ยิ่งน้อยลงทุกทีค่ะเกมนี้ค่ะพนมเปญอาจคิดแค่ว่าขู่ไทยให้กลัวแต่สุดท้ายกลับทำร้ายฐานรายได้ของตัวเองเต็มๆเพราะแรงงานคือสินทรัพย์ที่แท้จริงของประเทศค่ะไม่ใช่ปืนไม่ใช่คำขู่ทางการเมืองสุดท้ายแล้วค่ะเขมรไม่ได้ถูกไทยลงโทษค่ะแต่ลงโทษด้วยการตัดสินใจของตัวเองที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องหาคนอื่นมาแทนและเมื่อแรงงานศรีลังกาก้าวเท้าเข้ามาในโรงงานไทยวันแรกมันก็คือสัญญาณว่าโลกของแรงงานเขมรในไทยอาจไม่หวนกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะแรงงานกัมพูชาในไทยจำนวนมากค่ะเริ่มหลุดออกจากระบบแรงงานถูกกฎหมายค่ะหลังเกิดความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชามีรายงานว่าแรงงานบางส่วนค่ะเดินทางกลับประเทศเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยและก็ถูกตรวจเข้มของเจ้าหน้าที่ค่ะขณะที่บางส่วนยังคงอยู่ในไทยแบบผิดกฎหมายหรือย้ายไปทำงานนอกระบบเพื่อหลีกเลี่ยงเอกสารและก็ค่าธรรมเนียมค่ะซึ่งแหล่งข่าวระบุว่าแรงงานกัมพูชาราว สามแสน คนค่ะหลุดออกจากระบบหรือออกนอกประเทศกระทรวงแรงงานไทยก็ประเมินว่าอาจมีแรงงานเสี่ยงหลุดระบบรวมกว่าครึ่งล้านคนหากสถานการณ์ชายแดนยังไม่คลี่คลายค่ะซึ่งต่อมานะทางเพจคัดข่าวก็ได้โพสต์ข้อความระบุอีกด้วยนะบอกว่าวิกฤตชายแดนเดือดอีกระลอกค่ะฮุนเซนท้าทายศักดิ์ศรีแต่ไทยยังนิ่งวางเกมยาวก่อนเจรจา จี บี ซี ธันวาคมนี้ค่ะฮุนเซนประธานวุฒิสภาค่ะซึ่งเป็นอดีตนายกที่ยังทรงอิทธิพลเหนือรัฐบาลของลูกชายค่ะสาดคำท้าใส่ไทยกลางเฟซบุ๊กว่าจะปิดด่านไปอีกร้อยปีห้าร้อยปีก็เชิญค่ะกัมพูชาไม่ขอเปิดกุญแจอยู่ในมือไทยพร้อมอวดว่าสามเดือนมาแล้วที่ปิดด่านแต่เศรษฐกิจกัมพูชาไม่สะเทือนค่ะกับช่วยสินค้าท้องถิ่นโตแทนของไทยค่ะพระเจ้าทั้งอาเซียนไม่สามารถติดต่อเอเชียได้เพราะกัมพูชาหรือนี่นะฝั่งไทยไม่หลุดไปตามอารมณ์ยังคงนิ่งสงบค่ะและยืนยันตามสี่เงื่อนไขสี่ข้อนะคะเบื้องหลังการท้าทายนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังศึกชายแดนปราสาทพระวิหารตามเมืองธมเมื่อเมษายนและก็พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะก็ฆ่าชีวิตกว่า สี่สิบ ศพค่ะไทยจำเป็นต้องปิดด่าน แปด แห่งเพื่อคุมสถานการณ์ขณะกัมพูชากลับใช้โซเชียลชาตินิยมค่ะปลุกเร้าให้เห็นไทยเป็นฝ่ายกดดันตนเองจนฮุนเซนต้องออกโรงพูดทุกสัปดาห์เหมือนนักการเมืองที่ติดเวทีมากกว่าอดีตผู้นำชาติค่ะ ขแมร์ไทม์ค่ะได้รายงานว่าฮุนเซนอ้างปิดด่านคือโอกาสฟื้นเศรษฐกิจท้องถิ่นลดพึ่งไทยค่ะ นอกจากนี้เขาเชื่อว่าการปิดด่านของไทยนั้นจะทำลายเศรษฐกิจของอาเซียนด้วยการตัดขาดกับเอเชียทั้งหมดค่ะ ผมได้บอกกับเพื่อนชาวต่างชาติว่าการปิดด่านชายแดนไทยกับกัมพูชาไม่เพียงแต่เป็นเพียงการตัดการเชื่อมต่อระหว่างกัมพูชาและไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างอาเซียนและเอเชียอีกด้วย ทางหลวงอาเซียน ทางรถไฟอาเซียน และทางหลวงเอเชียอยู่ที่ไหนค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าฮุนเซนกำลังสร้างภาพชาตินิยมนะ ซึ่งกัมพูชามักจะใช้ไทยเป็นเครื่องลดความกดดันทางการเมืองภายในประเทศ เพราะทำให้คนอิ่มว่าเรามีศักดิ์ศรีเรามีเกียรติเหนือเพื่อนบ้านเพื่อให้กลบปัญหาเศรษฐกิจและก็ปากท้องค่ะ แต่ตัวเลขจริงเนี่ยชี้ตรงข้ามค่ะ การค้าชายแดนหายวับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าไทยขาดตลาดในเสียมราชและก็พัทบองค่ะ ราคาน้ำมันและก็ผลไม้ก็พุ่งไม่หยุดขณะที่แรงงานกัมพูชากว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนต้องกลับบ้านเพราะไทยชะลอรับเข้านั่นเองค่ะ ฝั่งไทยเลือกนิ่งเดินเกมแบบคนที่รู้ว่าถือไพ่เหนือกว่าค่ะ ไทยยังมีตลาดใหญ่แรงงานทางเลือกจากเมียนมาลาวนะ แล้วก็ข้อตกลงการค้ากับอาเซียนที่เดินต่อได้แม้ไม่มีพนมเปญเข้าร่วมค่ะ จึงไม่แปลกที่คำตอบของไทยวันนี้คือจะปิด ห้าร้อย ปีก็เชิญเถอะครับ เพราะสุดท้ายอาเซียนไม่ได้หยุดเดินแค่กัมพูชาอยากลองของค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์